ครับผมสวัสดีครับมาอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel <laughs> รายการมามาแล้ว Channel ครับเมื่อนี้ครับผมนี่การสั่ง ไมค์ครับ ไมค์บลูทูธไมค์ wireless มาจาก Shopee ครับ แต่ว่าเคอรี่เป็นผู้มาส่งนะครับผมอ่า มาเบิ่งครับผมว่า ประสิทธิภาพสิออกมาใดแกะก่อนขั้นแรกคือสิได้ตามตามออเดอร์บ่หรือแนวใดครับอืม นี่ อ่า มามาโอ้ครับเบิ่งบรรยากาศครับ พี่น้องป้องไป นี่ครับผม โอ้เฮาได้ขนมปัง เอ่อโกโก้ครันว่าแมนว่าแมนว่าแมนครับ อ้าวมา นี่ครับผมออกมาแล้วนะครับ อ่าเอานี้ไปเนี่ยเจนเออ อันนี้แกะจังไดล่ะครับนี่เอา แกะเบิ่งเด้อ นะ โอเคครับเบิ่งหน้าตา สวยงามตามท้องเรื่องบ่ โอ้ ชวบนี่ โอเคเด้อพี่น้อง เอ่อ ตัวนี้เป็นแนวตัวรับมันเนาะดากแนวเสียบใส่ iPhone นะครับ ส่วนนี้คือเป็นไมค์สองโต ชื่อว่า Saramonic นะครับผมเป็น เอามา ถ่ายทำรายการนะครับ ผมมามาแล้ว Channel พี่น้องต่อไปสิได้ยินเสียงอโรซิตชัดเจนได้อืมเบิ่งบรรยากาศภายในครับ ผมแทแทแทนเอฟเฟกต์มามีเฮ็ดเองนะครับผม <laughs> เอออันนี้ แกะออกมาเออ ชาบนะครับ พี่น้องอ้อโอ้ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ผม รับประกันบ่นี่ หรืออิหยัง ใบรับประกันครับก็สิมีรับประกันหนึ่งปี แม่นบ่เพชรวรรณานะครับ
แม่น
ผมสอเพชรวรรณานะครับ เป็นผู้ภูมิใจนำเสนอนะครับ โดยพิจารณาจากสออมนะครับ อ่าตัวนี้ครับผมแต่ไม่ ตัวนี้เป็น อ่าซูมเบิ่งครับพี่น้องอ่ามึงเด้อ ตัวนี้ออกมาปุ๊บ ตัวนี้เป็นไม้ครับแล้วก็มาเนี่ย นี่ มาฐานแจ๋ว <laughs> เออโอเคครับมันต้องต้องได้ไปซาดก่อนบ่นี่หรือจังไดเพชรวันอาออม ต้องไปซาดก่อนนี่บ่นี่
ออม ใส่ได้เลยได้บ่
ต้องไปซาดก่อนนี่บ่
ถ้ามันมีถ้ามันมีแบตมันก็ใช้ได้
ถ้ามันมีแบตมันก็ใส่ได้เลยอืมโอ้รีวิวแนวใดเด้อแนวนี้เออเอาเบิ่งกันตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว เสียบใน iPhone นะมึงนะ iPhone นะ นี่เสียบดาก iPhone ครับ ตึ๊บ โหลโหลเออ
เอ้ยใส่ได้เลยหรือเปล่า
ใส่ได้เลยเลยนี่ เห็นไฟเหลี่ยมมาบๆอยู่นี่
แม่นอ้ายลองเปิดอัน
ใส่
ออมเห็นให้เราเบิ่ง
เออเดี๋ยวสิมารีวิวสุฟังให้ศึกษาก่อน <laughs> เอาซะนี่เสียก่อนครับโอ้มันก็เสียมันสิแล้วก็เว้าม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 าเลยเลยอืมเขาท่านะครับ
แค่เปิดเครื่องเท่านั้นมันก็
แค่เปิดเครื่องแล้วอีหยังนี่
สายชาร์จ
โอ้อันนี้เป็นสายชาร์จเด้อพี่น้องเบิ่งสายชาร์จครับ โอ้ยมีไม้พร้อม
แม่นะคะ
เป็นแบบเป็นอันนี้คือแถมมาเลยครับเนี่ยตัวนี้คือแถม แถมไม้นำนี่ ไม้แบบนี้ก็คืออ่า เสียบใส่
เสียบใส่กับอันนี้
เสียบใส่ตัวนี้บ่
แม่น
โอ้ครับ เอาเอาเอาโอเคมีมีไม้ไม้เสียบสองอัน นะครับ สองอัน อ้าวโอเคมีหยังอีกนี่ อันนี้คือ สายชาร์จนะครับใส่แบบว่า ทั่วทั่วไปเนาะสายชาร์จอ้าว นี่คือ อุปกรณ์นะครับที่เราจะ นำมา เฮ็ด รายการมามาแล้ว Channel นะครับผมกราบครับผมงามๆครับขอบพระคุณ ร้านยามหาราชเภสัชครับผู้อุปถัมภ์รายการอย่างเป็นทางการครับขอบคุณคุณหมอตุกนะครับผมรัตนพรแสนสุดนะครับผมคุณภรรยาอันเป็นที่รักยิ่งครับผมกราบเศร้ากราบแรงอืมจะได้ย่อดากดมครับผมเมียดีครับ <laughs> เอาเอาไว้สนี่เสียก่อนครับผมเดี๋ยวให้ไปลองทดลองมันก่อนนะครับผมจังสี มาบรรยากาศขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับผมมามาแล้ว Channel ของกล่าวว่าสบายดีพี่น้องป้องไปสบายดีชาวโลกสบายดีประเทศไทยสวัสดีครับต้นหันจุดสละลา